สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 7 ของการใช้โปรแกรม GameMaker ในการสร้างเกมอย่างง่ายๆนะครับ โดยคลิปนี้จะเป็นการกำหนดให้ตัวละคร เมื่อไปชนกับตัว monster นะครับ ชีวิตของเราจะลดไปทีละ1ชีวิตนะครับ และก็ถ้าหากไปชนกับหัวใจ ชีวิตจะเพิ่มมา1ชีวิตนะครับ ถ้าสมมติชีวิตหมดเหลือ0นะครับ ก็จะให้โปรแกรมเกมของเราแสดงเป็นคะแนนขึ้นมานะครับ แล้วก็เริ่มเล่นใหม่ดังตัวอย่างนะครับ สมมติเราเดินไปนะครับ เดินไปชนปุ๊บชีวิตลดนะครับ ชีวิตลดลงหนึ่งแล้ว แล้วก็เริ่มเกมใหม่ ถ้าหากไปชนกับตัวหัวใจจะเพิ่มขึ้นมานะครับ อย่างนี้นะครับ ลองให้จบดู อย่างนี้นะครับ จะโชว์คะแนนสูงๆขึ้นมา ก็จะมาทำการสร้างตัว sprite ตัวหนึ่งขึ้นมาครับ เป็น sprite ที่เป็นหัวใจนะครับ ก็คลิกขวา create sprite นะครับ จะตั้งชื่อว่าเป็น spr_bonus นะครับ bonus แล้วก็ไปโหลด sprite มาครับตัวนี้ครับ sprite โอเคไปครับ เมื่อเสร็จแล้วก็เราจะมาทำการสร้าง Object ที่เป็นโบนัสขึ้นมานะครับ มาที่ Object นะครับ Create Object แล้วก็ตั้งชื่อเป็น obj_bonus นะครับหรือ sprite ที่เป็น sprite bonus นะครับ แล้วก็โอเคไปครับ ต่อมาแล้วก็จะมาทำให้กำหนดให้ตัวละครครับมาที่ตัว Object Player นะครับ ให้มันเมื่อชนกับตัว Monster นะครับชนกับ Monster ตรงนี้จะให้มันชีวิตลบไปหนึ่งครับ อย่างนี้นะครับ ก็มาที่แท็บของ Score นะครับ แล้วเลือกไปที่ Set Life นะครับลากเข้ามาใส่ตรง if else 2นะครับตรงนี้ แล้วก็ตรง new life นะครับ เลือกให้เป็น-1ครับ ตั้งค่า-1แล้วก็กด relative เพื่อให้มันลบไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วครับตัวนี้ อันต่อมาเราจะไปตั้งค่าให้กับตัว Player นะครับ เมื่อ add event เข้ามาครับ เมื่อชนกับ collision ชนกับตัวโบนัสนะครับ ก็จะให้มันมีชีวิตเพิ่มขึ้นมา 1 ชีวิตนะครับ ก็มาที่แถบ score เลือก set life นะครับ แล้วก็ตั้งค่าให้เป็น 1 กด relative ครับ หมายความว่าเมื่อตัวละครเราไปชนกับตัวโบนัสนะครับ ก็จะมีชีวิตเพิ่มมา 1 ชีวิตนะครับ บวกขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อชนแล้วก็ต้องให้มันหายไปนะครับ ให้ตัวโบนัสนี้หายไป ก็มาที่แถบ main 1 ครับ เลือกมาที่ destroy instance นะครับ ลากเข้ามาใส่ แล้วก็ set apply to ให้เป็น other นะครับ ก็คือเมื่อเขาหมายความว่าเมื่อผู้เล่นของเรานะครับ มาชนกับโบนัส ให้คะแนนเพิ่ม1คะแนน แล้วก็ตัวโบนัสหายไปนะครับ ประมาณนี้ เมื่อเสร็จนะครับ เราจะไปเซตค่าให้กับตัวที่เป็น Object Controller นะครับ เปิดตัวเก่าขึ้นมานะครับ ทีนี้มันจะมี Game Start นะครับ เราเลือกให้เป็น Add Event เข้ามาเลือกเป็น Other นะครับ เลือกเป็นเมื่อ No More Life นะครับ เมื่อเกมจบ เมื่อไม่มีชีวิตขึ้นมานะครับ ก็เซตค่าให้มันนะครับ เลือกไปที่ Score ครับ ก็เลือก Show Score นะครับ Show High Score อันนี้ Background ครับ ถ้าเรามีก็เอามาใส่ก็ได้ ถ้าไม่ใส่ก็ปล่อยไว้นะครับ อันนี้ตัว Background ตัวเส้นขอบครับ จะให้มันแสดงไหมครับ หรือไม่แสดงก็แล้วแต่เรานะครับ สีต่างๆครับ แล้วก็ฟอนต์เปลี่ยนได้นะครับ โอเคไป ทีนี้อันที่2ก็มาที่แถบของ Main 2 นะครับ ก็มาที่ถ้าหากมันจบเกมนะครับ ก็คือหมายความว่าเมื่อชีวิตเราหมดนะครับ ให้มันแสดงคะแนนขึ้นมา แสดงคะแนนขึ้นมา โชว์คะแนนสูงสุดขึ้นมาปุ๊บ แล้วก็ให้มันกำหนดเริ่มเกมใหม่ ก็มาที่นี่ครับ Restart Game ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็มาที่ห้องของเราครับ Room ทำการใส่ Object ที่เป็นโบนัสเข้ามาครับ ตรงนี้ กดตัว delete underline ทิ้งนะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ ตรงไหนก็ได้ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราเลย แล้วก็ทดสอบดูครับ นะครับ เมื่อชน หัวใจลดไปหนึ่งครับ ชีวิตลดไปหนึ่ง เมื่อเก็บหัวใจ เห็นไหมครับชีวิตเพิ่มแล้ว ถ้าตายหมดครับ2 เหลือ 1สุดท้าย เห็นไหมครับคะแนนจะโชว์ขึ้นมาอย่างนี้ครับ โอเคครับขอบคุณครับ